แกจากวันก่อนที่มีคนมาเห็นคลิปที่ฉันลงใน TikTok ในอันก่อนๆอะที่ฉันมีน้ำหอมเยอะๆใช่ไหมก็มีหลายคนก็แบบว่าเข้าไปถามฉันในบอกว่าเออพี่คะน้ำหอมพี่ที่แบบมีอยู่นะมันเป็นกลิ่นแบบไหนบ้างมันก็มีหลายกลิ่นหลายจำแนกแล้วก็มีหลายหลายแบบต้องพูดกันก่อนว่าน้ำหอมมันเป็นเรื่องของรสนิยมมันเป็นเรื่องของ ความชอบของแต่ละคนบางคนอาจจะบอกว่าเหม็นมากอย่ามาใกล้ปวดหัวแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออกลิ่นนี้มันโคตรดีเลยกลิ่นนี้คือแบบโดนใจมากแบบใช้เป็น signature เป็นกลิ่นประจำตัวคือเดินไปไหนก็รู้เลยว่าอ๋อยายคนนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องน้ำหอมของผู้ชาย3ตัวที่เป็นน้ำหอมอมตะนิรันดร์กาลที่ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ จับต้องได้แล้วก็เป็นกลิ่นที่ unique คือดมดูแล้วก็รู้ว่าอันนั้นเป็นน้ำหอมของแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมวันนี้พี่ฟ้าก็จะมาพูดถึงน้ำหอมที่เอาไว้ใช้ยั่วยวน <laughs> ฟังดูแล้วแบบ น้ำหอมยั่วยวนยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำหอมพวกนี้เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะมีความวานิลาวันนี้จะมาบอก3ตัวที่เป็นคนที่ชอบกลิ่นน้ำหอมที่มีความ creamy วานิลากันเลยดีกว่าว่าน้ำหอมเหล่านั้นจะมีแบบเขาเรียกว่า มีตัวไหนบ้างแต่วันนี้ที่เด็ดๆ3ตัวที่มีแล้วก็ใช้เป็นประจำ ก็จะมีอยู่ ดังนี้ ตัวแรกที่จะพูดถึงวันนี้นะคะก็คือ
ตัวนี้นะ
Dolce Gabbana The One Only One Intense Perfume เป็น Perfume Intense นะคะตัวนี้เหมาะกับการใช้ในเวลากลางคืน หรือไม่ก็อยู่ในห้องแอร์ เปิดตัวมามีความเป็นแอปเปิลเบาๆแอปเปิลเบาๆผสมกับ มะพร้าว coconut แล้วก็มีความเป็น creamy เหมือนขนม ถ้าใครเคยไปกินพวกเชอร์รี่อะค่ะเชอร์รี่ที่อยู่Swensen's อะแต่เป็นเชอร์รี่ที่ไม่ใช่กระปุกนะเป็นเชอร์รี่ค่อนข้างที่จะแบบเกรดดีหน่อยพอเรากัดเข้าไปมันจะมีความแบบกลิ่นเชอร์รี่สีแดงๆตรงนั้นอะแล้วก็มีความเป็น มีความหวานของดอกส้มเข้ามาผสมให้สดชื่นไม่ถึงกับอึบไม่ถึงกับอึนตึ๊บ วานิลามากๆเข้มๆมากเกินไปตัวนี้เหมาะกับสาวๆที่มี personality หรือว่าลักษณะพฤติกรรมที่ค่อนข้างที่จะที่เล่นด้วยแต่ว่าเซ็กซี่เย้ายวนสามารถที่จะแบบ เอ้ย นั่งรถไปด้วยได้ไหมคะหรือว่ามีความเป็นแบบสาวๆที่ นัวๆหวานๆมีความ classy แพงๆเป็นกลิ่นโทนแบบ เหมือนเวลาเรานอนบนที่นอนแบบปูที่นอนที่เป็นผ้าซาตินอะผ้าไหมอะที่มันเป็นเหมือนผ้าชุดนอนอะเขาเรียกผ้าอะไรอะหรือว่าเป็นผ้าแคชเมียร์นุ่มๆก็ได้คือ feel เวลาดมจะรู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็จะเหมาะกับผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นรู้จักกาลเทศะเป็นผู้หญิงนิ่งๆหน่อยสวยๆหน่อยแล้วก็รู้สึกแบบ อ๋อสวัสดีค่ะจะไปส่งเหรอคะ <laughs> ได้ค่ะก็ได้ค่ะแต่ว่าขับรถอะไรอ่ะอ๋อ ได้เราซ้อนได้มอไซค์เราก็ซ้อนได้อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นจะไม่ค่อยชนกันกับใคร แล้วก็ไม่ซ้ำและที่สำคัญก็คือติดทนเนี่ย น่าจะประมาณ 6-8 ชั่วโมงเลยทีเดียวถึง 10 ชั่วโมง คือถ้าเอาไว้ในกองผ้า แล้วยังไม่ไปซักอะ่ะ ก็ยังได้กลิ่นอยู่ นั่นแหละ ตัวนี้อะไร Dolce Gabbana The Only One เอาละค่ะ ขวดต่อไปที่จะมานำเสนอก็คือตัวนี้ค่ะ Van Cleef Arpels กลิ่นนี้เป็นกลิ่น ถ้าอ่านไม่ผิดหรือว่าไม่ถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Bois d'Amande Bois d'Amande ตัวนี้มันแปลว่าไม้อัลมอนด์กลิ่นอัลมอนด์แน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้วว่าน้ำหอม Van Cleef ตัวนี้เป็นกลิ่นอัลมอนด์มาแรงมานำๆแน่ๆกลิ่นคล้ายๆกันกับ Dolce Gabbana แต่ว่าในความเป็น Bois d'Amande เนี้ยมีความ smoky มีวานิลา มีความเป็นควันบุหรี่ มีความเป็น creamy มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอัลมอนด์อัลมอนด์ถ้าใครเคยกินนมอัลมอนด์ก็จะมีกลิ่น เราจะรู้เลยใช่ไหมคะว่ามันเป็นกลิ่นอัลมอนด์สมัยก่อนมันจะมีร้านอาหารที่แบบเขามีมุมให้สูบบุหรี่อะแล้วกลิ่นบุหรี่มันอยู่ในห้องแอร์อะคือถ้าแบบคนสมัยก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเด็กสมัยนี้ก็คือที่ไหนเขาก็ไม่ให้สูบบุหรี่ใช่ป่ะถ้าแบบคนสมัยก่อนก็คือเวลาเราออกมาจากผับหรือว่า restaurant ร้านอาหารนั้นอะกลิ่นบุหรี่มันจะติดเสื้อ แล้วเราดมดูเนี่ย บางตัวมันเหมือนกับแบบ มันไม่ได้เหม็นมาก แต่มันก็จะมีความหอมผสมของดอกไม้วานิลา แล้วก็อัลมอนด์ผสมอยู่ด้วยความร่ำรวย classy เพราะว่าตัวน้ำหอมมันแพง ขวดนี้ก็เคาน์เตอร์ประมาณ 8,000 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความ classy มีความไฮโซ เหมาะกับผู้ชายด้วย แล้วก็เหมาะกับผู้หญิงหรูหราไฮโซ มีระดับ แล้วก็มีความลึกลับพอสมควร ค่อนข้างที่จะลึกลับพอสมควร หนุ่มและสาวๆนะ ถ้าฉีดเข้าไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ในรถด้วยกันสักพักหนึ่งอะต้องมีสูบมีแบบขอดมหน่อย อย่างนี้แน่ๆเลย ตัวนี้ค่ะ Van Cleef Arpels Bois d'Amande อ่ะ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงแน่นอน ก็จะเป็นกลิ่นโทนเดียวกัน ตัวนี้เป็น Narciso Rodriguez กลิ่น Poudre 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 อ่านว่า Poudre มั้งอ่านไม่ออกอะแต่ก็ไม่แน่ใจ ตัวนี้นะคะก็จะมีความเป็น powder ก็แป้งใช่ไหมมันจะมีกลิ่นนำก็คือกลิ่น musky วานิลา มีกลิ่นเครื่องเทศ มีอโรมา มีความเป็น woody มีความเป็นไม้ แต่ทุกอย่างมันจะนัวแล้วมันก็จะแบบดูดีมากหอมมาก ด้วยความมี patchouli ตัวนี้นะคะ ด้วยความที่แป้งนะคะ กลิ่นเป็นแป้งกลิ่นสะอาดเหมือนคนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แล้วก็มีความอบอุ่น เป็นกลิ่นที่ไม่มากไม่น้อย เวลาใช้ไปทำงานหรือว่าไป อยู่ในออฟฟิศหรือว่านั่งอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึกว่ากลิ่นค่อยๆลอยมากระทบคือไม่แบบพุ่งแบบบุบแต่ค่อนข้างฟุ้งนะฟุ้งพอสมควรคือเดินเข้าไปถ้าผ่านเดินออกมาแล้วว่ากลิ่นก็ยังทิ้งไว้อยู่เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความคล้ายวาเลนติน่าวาเลนติโนขวดที่เป็นรูปกุหลาบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอย่างเงี้ย ติดทนประมาณแบบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เป็นเดือนอะเราใส่ฉีดใส่เสื้อกันหนาวทิ้งเอาไว้ในบ้านแล้วเราห้อยไว้เพราะเราไม่ซักเสื้อกันหนาวแล้วก็ห้อยไว้ ผ่านไปเราไปสารคามกลับไปที่บ้านเราที่หนองหานอีกทีหนึ่งอะก็คือกลิ่นก็ยังอยู่อะแบบเปิดเข้าไปก็คือ นึกว่าผีหลอกตอนแรกคือแบบมันหลอกหลอนมากกลิ่นมันหอมมากไงหอมเหมือนแบบมันไม่น่าจะคงอยู่มันเป็นเดือน2 เดือนแล้วอะไรเงี้ยแต่พอแบบ เดินผ่านเท่านั้นแหละกลิ่นยังอยู่อยู่เลยแล้วแบบโอ้ my god เอามากอดดมเลยอะหอมมากจริงๆสำหรับใครที่รู้สึกว่า สองตัวนี้มันค่อนข้าง dark ไปเอาจริงๆอะนะพูดถึงค่อนข้างที่จะ erotic พอสมควรสำหรับ2-3กลิ่นนี้ค่อนข้างยั่วยวน2ตัวนี้ erotic พอสมควรแต่ก็ยังก็จะแบบมีคลาสมี taste มีรสนิยมไม่ใช่แบบ ยั่วยวนแบบไก่กะอาราเล่อะโอเคไหมแต่ตัวนี้จะมีความไปตลาดเดินห้างคาเฟ่ทำงานได้ใช้ใน everyday look อะได้แบบไม่ เคอะเขินเกินไปนึกออกปะเพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะ หนึ่ง กลิ่นเบาลงแล้วก็มีความหวานตัวนี้ไม่ค่อยยูนิเซ็กมากเท่าไหร่แต่ถ้าผู้ชายใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าผู้หญิงใช้ก็คือเป็นคนจิตใจดีอารมณ์ดีเป็นคนอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นคนพลังบวกเป็นคนถ้าใครที่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยก็ใช้ตัวนี้ก็จะส่งเสริมบุคลิกภาพสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราคือผู้หญิงอะควรจะผมหอม ดังนั้นบางคนไม่ใช้น้ำหอมก็ช่างบางคนอาจจะแพ้กลิ่นน้ำหอมหรือว่ากลิ่นอะไรที่เป็นกลิ่นแบบน้ำหอมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเรารู้สึกว่าควรจะสะอาดอะอย่างน้อยก็คือรักษาความสะอาดตรง รักแร้กลิ่นเตากลิ่นตัวกลิ่นเสื้อผ้าถ้ามันอับให้เปลี่ยนทันทีหรือว่าถ้าเหงื่อออกแล้วมีกลิ่นอับชื้นอย่างเงี้ยก็ให้เปลี่ยนทันทีหรือว่าผมถ้า2 วันแล้วสระมันทั้งช่วงนี้มันหน้าร้อนอะแล้วประเทศไทยเมืองร้อนอะเวลาแบบเดินไปไหนมาไหนอย่าคิดว่าเขาไม่ได้กลิ่นกันนะคนเขาได้กลิ่นนะคะแบบ อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเดินผ่านอะกลิ่นแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราอะอย่างตัวเราเองเราอายุ43 ปีเขาว่ากันว่ามันจะมีกลิ่นแก่ใช่ไหมทีเนี้ยแม่เราอะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองดีแม่เราออกกำลังกายอะไรเงี้ยแม่เรา67แล้วแม่เราชอบใช้น้ำหอมมาตั้งแต่สาวๆแล้วเราก็ไปติดพฤติกรรมมาจากแม่เรานี่แหละเราไม่เคยได้กลิ่นแก่จากแม่เราอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาว่ากลิ่นแก่เนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรของไขมันเหมือนฮอร์โมนอะ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้ว40ก็คือเข้าสู่การเป็นผู้อาวุโส เพราะว่า เราเป็นผู้อาวุโสดังนั้นการที่เราจะมีรักษากลิ่นให้มันหอมอ่ะมันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะ แค่อายุเราเยอะก็พอแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบให้เขาแบบเอาไปเมาท์มอยว่า อีป้าคนนี้เหม็นอะไรเราก็ไม่ชอบอ่ะดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือการรักษาความสะอาด ไม่ว่าน้ำหอมแพงถูกหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามันไม่เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างมันไม่ใช่ว่ากลิ่นแบบดมไปแล้วแบบโอ้โหแบบสลบสลายวงจะเป็นลมเหม็นมากอยู่กับยายคนนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ไปได้เลยใช้ไปเลยไม่มีการคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นจริตใครจริตมันถูกใจใครถูกใจมันการใช้น้ำหอมมันก็ต้องตัวสะอาดก่อนไม่ใช่ว่าไม่อาบน้ำแล้วไปใช้น้ำหอมก็ยิ่งกันอึบกันเข้าไปใหญ่ดังนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่อดทนดูคลิปนี้จนจบนะคะอยากรู้เรื่องอะไรอยากจะใช้น้ำหอมอยากรู้เรื่องน้ำหอมแบบไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกในคลิปต่อไปวันนี้ไปเลย